ตอนที่ผ่านมาเราบอกคุณไปแล้วว่าค่าไฟที่เราจ่ายส่วนใหญ่มาจากการลงทุนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า และการลงทุนในการผลิตไฟฟ้าก็มาจากการพยากรณ์ไฟฟ้า ที่อยู่ในรูปของแผนที่เรียกว่าแผน pdp
pdp ก็ย่อมาจาก Power Development Plan ก็เป็น ภาษาไทยเรียกว่าแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า เป็นแผน สิบห้า ปี แผนนี้หัวใจสำคัญก็คือการคาดการณ์ ว่าการใช้ไฟฟ้ามันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
ซึ่งการคาดการณ์นี้จะบอกเราว่าจะต้องมีการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าอีกกี่โรงในปีไหนบ้าง ส่วนเงินที่ใช้ในการลงทุนสร้างโรงไฟฟ้านั้นจะมาจากไหน ก็ไม่ใช่ที่อื่นที่ไกลครับ เพราะมันคือเงินที่มาจากกระเป๋าตังค์ของเราทุกคนที่ต้องจ่ายค่าไฟในแต่ละเดือน โดยที่เงินส่วนนี้จะถูกรวมอยู่ในรูปของค่า ft อยู่แล้ว ประเด็นคือ คุณทราบหรือไม่ว่าทุกวันนี้เราจ่ายค่าไฟที่แพงเกินจริงอยู่ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะมีการคาดการณ์ที่เกินกว่าความเป็นจริงยังไงล่ะ
ตอนนี้นะคะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าเมกะวัตต์
อันนี้คือตัวเลขของประเทศไทย
กำลังใช่แต่ใช้จริงเนี่ยประมาณ
ครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน เกือบสองหมื่นสองพัน
ครับ ครับ
คือเราจะผลิตได้มากกว่าที่ใช้จริง
ครับ
พอเขาเรียกว่าไฟฟ้าสำรอง
ครับ
นะคือเราต้องคิดถึงความมั่นคงอะไรเงี้ยเขาก็จะเผื่อไว้ประมาณจริงๆระดับสากลเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สมมุติว่าตอนนี้มีการใช้ไฟฟ้าสูงสุดที่ร้อยเนี่ยเราควรจะมีโรงไฟฟ้า กำลังผลิตเนี่ยสักหนึ่งร้อยสิบห้าหมายถึงว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะมีสำรองเอาไว้เผื่อเผื่อเหตุโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ขัดข้องเป็นต้นนะฮะ แต่ที่ผ่านมาหลายปี ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำลังสำรองเนี่ยมันมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูง ปีนี้เนี่ย ปีนี้ ตัวเลขจากกฟผ.เองนะครับเขาบอกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สี่สิบ เนี่ยเคยขึ้นไปถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเยอะมากฮะ
เมื่อมีการพยากรณ์ในลักษณะที่เกินจากความเป็นจริงทั้งที่เราก็เผื่อไว้แล้วมันก็ยิ่งกลายเป็นภาระกับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับเพราะงั้นผมเองเนี่ยจึงจึงไม่เห็นด้วยที่เราจะมาอ้างว่าเมื่อฉะนั้นเลยก็เลยต้องเผื่อให้มากๆนะครับถ้าเราจะคิดว่ามันต้องเผื่อมากกว่านั้นก็ต้องมาทบทวนกันว่าตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้มาลอยๆจากการเจรจาต่อรองหรือจากการกำหนดขึ้นนะครับมันมีการพยากรณ์มีการวิจัยกันแล้วว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับระบบของประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวเลขที่มีความเหมาะสมนะครับและทุกฝ่ายก็ใช้ตัวเลขอันนี้มาเพราะงั้นผมไม่เห็นความจำเป็นที่เราจะต้องพยากรณ์ให้เกินจากความเป็นจริงไปอีกนะครับ
ปีที่ผ่านมานั้น เรามีกำลังการผลิตติดตั้งจากโรงไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปด ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกห้า เมกะวัตต์ ซึ่งวันที่เรามีการใช้ไฟมากที่สุดคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน วันนั้นประเทศไทยมีการใช้ไฟฟ้าทั้งหมด สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดสองศูนย์ เมกะวัตต์ เท่ากับว่าเรามีการผลิตไฟฟ้าเกินมาทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้า เมกะวัตต์ ซึ่งถ้าลองเอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเดือนที่ร้อนที่สุดนะครับ สำหรับเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นเราไม่ได้ตัวเลขวันที่ใช้ไฟน้อยที่สุดได้แต่วันที่มากที่สุดคือวันที่ สิบ ธันวาคม วันนั้นมีการใช้ไฟฟ้าทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เมกะวัตต์ เท่ากับเราผลิตไฟฟ้าเกินมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าห้า เมกะวัตต์ คิดเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาเราจะต้องใช้เงินประมาณ สี่สิบ ล้านบาทในการลงทุนผลิตไฟฟ้า หนึ่ง เมกะวัตต์ ซึ่งหากเราลองคิดจากวันที่ใช้ไฟฟ้าสูงสุดวันนั้นเรามีการผลิตไฟฟ้าเกินมาทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสี่ห้า เมกะวัตต์ ก็เท่ากับพวกเราทุกคนได้ช่วยกันลงขันให้กอฟผ.เอาไปสร้างโรงไฟฟ้าที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กันเรียบร้อย สองแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท นี่ขนาดคิดจากวันที่ใช้ไฟเยอะที่สุดแล้วนะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคิดจากยอดใช้เฉลี่ยจะขนาดไหน
ในการพยากรณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยซึ่งปรากฏว่าปีนี้ก็เกินไป หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์เนี่ยเราได้แจ้งกับรัฐบาลแล้วว่าถ้าเกิดคุณใช้ฐานตัวเลขในการพยากรณ์ลักษณะนี้จะต้องเกินไปจากความเป็นจริงแน่นอนนะครับแต่รัฐบาลก็ก็ไม่ยอมรับฟัง
ในอดีตนะคะตั้ง
ครับ
สักสิบกว่าปีมาแล้วล่ะเราก็บอกอย่างนี้แหละโอ้โหประเทศไทยจะโตแบบนี้แบบนี้เลยนะโหโตมากๆอันนี้คือไอ้เส้นบางๆเนี่ยคือการที่เราพยากรณ์
เออ
โอเวอร์มาโดยตลอดอะว่าง่าย
ก็นี่คือคือเส้นเส้นเส้นอันไหนคือเส้นเส้นแดงคือความจริง
อันนี้คือความเป็นจริงใช่อ่า
ความจริงมาตลอดแล้วก็แล้วก็ดำนี่คืออนาคตคือยังความจริงที่ยังไม่ทราบ
อ่า อ่า ที่ที่เราลองลองคิดดูว่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่าอันนี้แบบ
อ๋อคำนวณจากฐานใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเอาใจพอสมควรนะมันอาจจะแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
น้อยกว่านี้ก็ได้นะเออ
แต่ให้เห็นว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ยเกินมาทั้งนั้นเลย
พยากรณ์นี่คืออ๋อนี่คือพยากรณ์ในปีต่างๆปี
อืมใช่ คือคนพยากรณ์นี่คิดมองโลกในแง่ดีมากเลย
ครับ
เนาะแต่ว่า มันผิดพลาดตลอดอะ
เรามาดูเจ้ากราฟรกๆนี้กันให้ชัดเจนขึ้นอีกสักนิด เผื่อจะเข้าใจธรรมชาติของหมอดูไฟฟ้าบ้านเรากันมากขึ้นครับ เส้นสีต่างๆที่เกิดขึ้น คือการทำนายการใช้ไฟฟ้าที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดในอดีต เส้นเริ่มผุดขึ้นที่ปีไหน ก็คือการทำนายของปีนั้นครับ ส่วนเส้นสีแดงคือค่าการใช้ไฟฟ้าจริงในประเทศ ซึ่งถ้าเอาเส้นสีต่างๆมาเทียบกับเส้นแดงแล้ว ก็จะเห็นได้ว่านอกจากกรณีดาวต่ำของแผน pdp ในปี สองพันสี่ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินอ่อนนี้แล้ว การทำนายไฟฟ้าที่เหลือทำนายเกินความเป็นจริงหมดเลยครับ แต่ถึงกระนั้นหมอดูงวดปี สองพันเจ็ด ที่ผ่านมาก็ยังคงกล้าทำนายว่าจะมีการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลอยู่ดี ซึ่งเราจะเห็นได้จากเส้นดำที่เริ่มลากต่อจากเส้นแดง เห็นไหมครับว่ามีการวาดกราฟพุ่งโด่งขึ้นไปอย่างมั่นใจจริงๆ เล่นเอาเราชักจะสงสัยว่าจริงๆแล้วการพยากรณ์เกิดขึ้นจากหมอดูกี่ท่านกันแน่ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ถ้าเราเอาสถิติการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปี ซึ่งมีการใช้ไฟฟ้าลดลงด้วยในปี เก้าแปด และ เก้าเก้า ช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่มาดู แล้วเอาปริมาณการเพิ่มขึ้นทั้งหมดมาเฉลี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นเส้นสีน้ำเงินถูกไหมครับ ทีนี้เราลองเอาแผน pdp ฉบับเดือนมีนาคมปี สองพันเจ็ด มาเทียบดูครับ กราฟสีแดงคือการทำนายการใช้ไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละปี ยันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเอาปริมาณการเพิ่มขึ้นทั้งหมดมาเฉลี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นเส้นสีดำครับ เห็นความต่างของเส้นดำกับเส้นน้ำเงินใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าโหน pdp ของเราทายอนาคตเศรษฐกิจของไทยเราไว้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทีนี้จะแม่นแค่ไหน เรามาดูปีแรกของการทำนายกันเลยครับ ปี สองพันแปด ที่ผ่านมา มีการทำนายว่าจะมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ทายสิครับว่าปี สองพันแปด ที่ผ่านมา เรามีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นแค่ไหน แหม ไม่เพิ่มขึ้นเลยครับ ปีที่ผ่านมาเราแทบไม่ได้ใช้ไฟเพิ่มขึ้นเลย นี่ขนาดปีนี้เผาหลอกนะครับ ปีหน้าเผาจริงจะลดลงไปแค่ไหน สำหรับใครที่สงสัยว่าหากเราต้องสำรองไฟฟ้าไว้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การทำนายจะยังเกินอยู่หรือเปล่า ก็ดูกราฟนี้ได้เลยครับ เส้นน้ำเงินคือการทำนายการใช้ไฟฟ้า เส้นแดงคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมด ซึ่งถึงจะเป็นเส้นนอน แต่จริงๆได้บวกการเพิ่มขึ้นตามอัตราการเติบโตเฉลี่ยการใช้ไฟฟ้าที่ผ่านมาไว้เรียบร้อยแล้วครับ พอจะเห็นแล้วนะครับ ว่ายังไงยังไงก็ยังเกินอยู่วันยังค่ำ